สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SURGIDOC นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของภาวะมดลูกแตกหรือว่า uterine rupture นะครับว่าเป็นภาวะอะไรนะฮะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ แล้วผลกระทบนะต่อทั้งตัวแม่ แล้วก็ต่อตัวทารกในครรภ์เนี่ยนะครับ มีผลหรือว่ามีอาการอย่างไรกันบ้างนะครับ ตลอดจนในเรื่องของวิธีการการรักษาการดูแลป้องกันอะไรต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับภาวะมดลูกแตกเนี่ยนะครับเป็นภาวะฉุกเฉินนะฮะที่เราพบได้ในหญิงตั้งครรภ์นะฮะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าภาวะนี้เนี่ยเป็นภาวะที่พบได้ไม่บ่อยนะฮะแล้วก็เจอได้น้อยนะครับ ซึ่งก็มักจะเจอในกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงที่ว่าคืออะไรนะฮะก็จะเป็นความเสี่ยงที่ตัวคนไข้เองเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงต่อการเกิดมดลูกแตก เช่น คนไข้เคยผ่าตัดมดลูกมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดคลอด หรือมีการผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูก เช่นมีการตัดเนื้องอกในมดลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตลอดจนภาวะความเสี่ยงอื่นๆนะครับ เช่น คนไข้เนี่ยมีตั้งครรภ์แฝดนะครับ หรือว่า ทารกในครรภ์เนี่ยตัวใหญ่ นะครับ หรือว่าจะเป็นผลจากการ ให้ยากระตุ้นการหดตัวของมดลูก หรือว่าตัวออกซิโทซินเนี่ยเยอะเกินไปนะครับ หรือในบางรายก็เป็นภาวะที่เกิดจากอุบัติเหตุ เช่น อุบัติเหตุรถชนอะไรต่างๆนะที่มีการกระทบกระแทกที่ท้องนะฮะ ก็ทำให้มดลูกเกิดการบาดเจ็บฉีกขาดแตกออกมาได้นะครับ วันนี้นะฮะอยากจะมาพูดในประเด็นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกแตกในภาวะตั้งครรภ์นะครับ ภาวะมดลูกเอ่อภาวะมดลูกแตกเนี่ยเอ่อใน คนไข้ที่มีการตั้งครรภ์เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นภาวะที่พบได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับ ภาวะนี้เนี่ยเจอได้อยู่ในสัดส่วนประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือตัวเลขอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเลขก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงดังกล่าวข้างต้นที่ผมบอกไปนะครับ ภาวะมดลูกแตกเนี่ยเป็นภาวะที่มีการฉีกขาดนะครับของตัวมดลูกเนี่ยออกทุกชั้นเลยนะครับ ต้องอย่าลืมว่า ตัวมดลูกของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการแบ่งหลายชั้นนะครับ สามชั้นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการฉีกขาดออกทั้งหมดนะครับของตัวเนื้อมดลูกนะครับ ซึ่งผลดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะทำให้เมื่อเนื้อมดลูกมันฉีกเนี่ยก็จะทำให้ ส่วนประกอบที่อยู่ใน มดลูกทั้งหมดนะในระหว่างการตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นตัวทารกนะครับ สายสะดือรกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะออกมาอยู่นอกช่องท้องได้ ก็คือออกมาอยู่นอกมดลูกนะครับมาอยู่ในช่องท้องเนี่ยแหละนะครับ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยมีการสูญเสียเลือดนะครับ หรือว่าภาวะตกเลือดเนี่ยขั้นรุนแรงได้นะครับ ภาวะมดลูกแตกเนี่ยนะครับหรือภาวะที่มันมดลูกมีการฉีกขาดออกเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเรามักจะเจอช่วงไหนนะฮะต้องบอกว่าถ้าสำหรับหญิงตั้งครรภ์แล้วเนี่ยนะครับภาวะมดลูกแตกมักจะเจอนะครับในกลุ่มคนไข้ที่ครรภ์เนี่ยอายุเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะปกติแล้วเนี่ยระยะเวลาที่พร้อมต่อการที่จะให้กำเนิดบุตรหรือว่าคลอดบุตรเนี่ยนะครับหรือเราเรียกว่าคลอดครบกำหนดเนี่ยคือตั้งแต่ สามสิบเจ็ด สัปดาห์เป็นต้นไป นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะเมื่อท้องเริ่มแก่ขึ้นแก่ขึ้น เช่น สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ต้องมีการเฝ้าระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดการภาวะคลอดก่อนกำหนดนะฮะ น้ำคร่ำแตกหรือว่าคนไข้เนี่ยมีมดลูกแตกได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยในกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าท้องเริ่มแก่นะฮะ อายุครรภ์เริ่มเยอะนะฮะ ก็จะต้องมีการเฝ้าระวังกันนะครับ เพราะว่าจุดจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดมดลูกแตกมากที่สุดนะครับ ทีนี้ในกลุ่มคนไข้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยความเสี่ยงที่ผมบอกนะฮะ ถ้าเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์เนี่ย ก็มักจะเกี่ยวข้องกับการที่คนไข้เนี่ยเคยมีการผ่าตัดนะ ผ่าตัดคลอดมาก่อนนะฮะ เพราะว่าเคยมีการผ่าตัดมีแผลที่มดลูกนะฮะ หรือแม้กระทั่งคนไข้ที่เคยผ่าตัดเกี่ยวกับพวกเนื้องอกต่างๆในมดลูกเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดแผลในมดลูก โดยปกติเนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อของตัวมดลูกเนี่ยมันก็จะมีการสอดประสานกันเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบนะฮะ มันก็จะมีความแข็งแรงนะครับ ทั้งในเรื่องของความแข็งแรงที่ทนทานต่อการฉีกขาด แล้วก็ความแข็งแรงของการบีบตัวของตัวมดลูกนะครับ ในกลุ่มที่คนไข้เคยผ่าตัด ตรงมดลูกมาก่อนเนี่ยนะครับ ความแข็งแรงตรงนี้เนี่ยจะสูญเสียไป นะครับ ความคงทนตรงนี้จะสูญเสียไป ให้เปรียบเสมือนว่า เอ่อ เหมือนแก้วใบหนึ่งนะฮะ แล้วพอมันมีการร้าวหรือมันมีการแตกแล้วเรามาประกอบใหม่เนี่ยนะครับ จุดนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดที่มีความเปราะบางนะเป็นจุดที่มีความฟาจาย ที่มีโอกาสที่ทำให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยเกิดการแตกซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยได้ง่ายกว่าคนปกติ เช่นเดียวกันกับตัวมดลูกนะฮะ ถ้าเกิดว่าเคยมีแผลแล้วนะฮะ บริเวณตำแหน่งที่เคยผ่าตัดนะครับ ถ้าเกิดมันมีแผลตรงนั้น จุดนั้นก็จะเป็น weak point ที่มีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องของมดลูกแตกได้มากที่สุดนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลา คนไข้เขามีภาวะมดลูกแตกเนี่ยมันจะมีสัญญาณเตือนอะไรนะฮะที่บ่งบอกว่า เอ๊ะ อันเนี้ยน่าจะมีภาวะมดลูกแตกแล้วนะ หรือมีอาการมาแล้วนะนะครับ ต้องบอกว่าโดยปกติเนี่ยสัญญาณเตือนส่วนใหญ่เนี่ย มันแทบจะไม่มีนะฮะ มันมักจะมาด้วยอาการปวดท้องเลยฮะนะซึ่งอาการปวดท้องในกลุ่มนี้จะเป็นการปวดท้องแบบเฉียบพลัน ก็คืออยู่ดีก็ปวดหดเกร็งตำแหน่งบริเวณท้องน้อยเนี่ยปวดมากนะฮะ พอปวดมากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะในบางรายที่มดลูกเนี่ยแตกออกมาแล้วนะฮะแล้วมีเลือดไหลออกมานะในช่องท้องแล้วหรือเรียกว่าภาวะตกเลือดเนี่ยนะครับตัวแม่เองเนี่ยนะครับก็จะมีอาการนะเช่นมีความดันตกนะตัวเย็นนะหมดสตินะช็อกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะเป็นภาวะของการสูญเสียเลือดนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาวะฉุกเฉินที่จำเป็นที่จะต้องให้การดูแลรักษากับคุณแม่นะที่ตั้งครรภ์แล้วมีมดลูกแตกเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วผลกระทบต่อทารกในครรภ์จะเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่ามดลูกแตกนะครับแน่นอนนะฮะว่า ทารกในครรภ์เนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับพลังงานสารอาหารได้เลือดอะไรต่างๆเนี่ยมาจากตัวรกนะฮะซึ่งรกเนี่ยก็จะเกาะกับตัวผนังมดลูกไว้นะครับเมื่อผนังมดลูกเกิดการฉีกขาดออกนะครับแน่นอนนะฮะว่ามันก็เหมือนเป็นการพูดง่ายๆแทบจะตัดวงจร นะฮะของเลือดที่จะส่งผ่านนะครับจากแม่ไปสู่รกเพื่อไปสู่ทารกนะฮะก็จะทำให้ตัวทารกเองเนี่ยนะฮะเกิดภาวะขาดเลือดนะครับ การขาดเลือดที่ว่าก็จะทำให้ตัวทารกเนี่ยนะฮะมีภาวะ ออกซิเจนในเลือดต่ำมีภาวะขาดเลือดมีภาวะช็อกซึ่งก็จะนำมาสู่การสูญเสียในท้ายที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะจากที่ผมเล่าเรื่องอาการไปเนี่ยต้องบอกว่ามันแทบจะเป็น อาการเร่งด่วนหรือเป็นภาวะเนี่ยเร่งด่วนสำคัญมากนะฮะถ้าเกิดว่าเราวินิจฉัยว่ามีภาวะมดลูกแตก ตัว คุณแม่เนี่ยนะฮะจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัด ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วเนี่ยต้องเป็นการผ่าตัดแบบฉุกเฉินเลยนะฮะพูดง่ายๆว่าถ้ากำลังจะผ่ากำลังเซตเคสอื่นอยู่เนี่ยถ้ามีภาวะนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องหยุดเซตผ่าต่ออะไรไม่ได้ละนะครับนะเคสที่กำลังจะเซตอยู่ต้องหยุดเพื่อให้เคสเนี่ยเข้ามารับการผ่าตัดก่อนให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันต้องมีการทั้ง save life ทั้ง คุณแม่แล้วก็ทารกที่อยู่ในครรภ์นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า ภาวะนี้จริงๆเนี่ยในอุดมคติเนี่ยควรจะต้อง เข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยอย่างรวดเร็วภายใน สามสิบ นาทีนะฮะเพราะเราเชื่อว่าระยะเวลาที่นานเกินกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีไปแล้วเนี่ยมีโอกาสนะฮะที่จะทำให้หนึ่งเพิ่มอัตราการเสียชีวิตนะครับของมารดาเพิ่มอัตราการเสียชีวิตของทารกในครรภ์มากขึ้นนะฮะเนื่องจากภาวะตกเลือดภาวะขาดออกซิเจนในร่างกายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาไปผ่าตัดเนี่ยนะครับเขาก็จะพยายามนะฮะที่จะ หยุดเลือดนะฮะซ่อมแซมปัญหาเรื่องของเลือดออกนะครับแล้วก็พยายามที่จะกู้ชีพทารกที่อยู่ในครรภ์นะฮะพยายามที่จะผ่าตัดคลอดนะฮะเพื่อเอาตัวทารกเนี่ยออกมาได้เร็วที่สุดซึ่งสุดท้ายผลสลิผลสัมฤทธิ์จะเป็นยังไงเนี่ยมันก็คง เป็นเรื่องที่อยู่ตรงหน้างานอีกทีหนึ่งว่าตัวคนไข้เองเนี่ย มาถึงโรงพยาบาลช้าเร็วแค่ไหนได้รับการผ่าตัดเนี่ยช้าเร็วแค่ไหนนะครับ ประการถัดมาเนี่ยนะครับเวลาที่ คนไข้เนี่ย ได้รับการผ่าตัดเนื่องจากภาวะมดลูกแตกแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการประเมินนะฮะหลายๆคนก็จะมีความเข้าใจผิด ไปทั้งหมดนะฮะว่าถ้าภาวะมดลูกแตกเนี่ยจำเป็นที่ต้องตัดมดลูกอย่างเดียวนะฮะไม่สามารถที่จะเย็บซ่อมแซมได้ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการรักษาภาวะมดลูกแตกเนี่ยนะครับหลังจากที่จัดการเรื่องทารกในครรภ์อะไรต่างๆเรียบร้อยในการเข้ามาเย็บซ่อมหรือการเข้ามาตัดมดลูกเนี่ยมีการพิจารณาอยู่หลากหลายปัจจัยนะฮะแต่ว่าปัจจัยที่เราจะพิจารณาหนึ่งก็คือว่าบาดแผลที่มดลูกแตกเนี่ยฉีกขาดมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าความเสียหายดูแล้วไม่เยอะไม่มากนะครับแล้วก็ สามารถที่จะจัดการเรื่องของปัญหาเลือดออกเนี่ยด้วยการจัดการเย็บซ่อมได้นะฮะตกแต่งบาดแผลตัดแต่งมดลูกแล้วก็เย็บซ่อมได้เนี่ยนะครับก็สามารถพิจารณาในการเย็บซ่อมได้นะครับแต่ถ้าเกิดบาดแผลฉีกขาดเป็นวงกว้างนะฮะ ประเมินดูแล้วเนี่ยนะครับว่าไม่สามารถที่จะหยุดเลือดได้ด้วยการเย็บหรือลองเย็บดูแล้วเนี่ยก็พบว่าเลือดก็ยังไม่หยุดนะฮะเลือดก็ยังไหลต่อเนื่องนะฮะฉีกขาดโดนเส้นเลือดใหญ่อะไรเงี้ย กรณีแบบนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการตัดมดลูกนะครับเพื่อ รักษาชีวิตของตัว คุณแม่หรือว่าคนไข้ที่เป็นที่เป็นคุณแม่ไว้นะครับ ทีนี้ในกรณี ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะภาวะมดลูกแตกเนี่ยเราฟังแล้วก็จะดูรู้สึกว่ามันน่ากลัวใช่ไหมครับแล้วเราจะมีสัญญาณเตือนหรือเราจะมีอะไรที่จะต้องป้องกันนะฮะหรือเปล่านะฮะผมก็ตามเท่าที่ค้นคว้ามาแล้วก็สอบถามกับ คุณหมอนะที่เป็นเพื่อนที่เป็นสูตินรีแพทย์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าอาการเตือนมันมักจะไม่ค่อยมีแต่เราจะพิจารณาจากความเสี่ยงเอานะฮะถ้าความเสี่ยงของคุณแม่เนี่ยมีเยอะนะครับเช่นคุณแม่เนี่ยเคยผ่าตัดคลอดมาก่อนนะครับยิ่งผ่าตัดคลอดมากกว่าสองครั้งขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีความเสี่ยงละที่ต้องเฝ้าระวังนะฮะว่าครั้งหน้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดมดลูกแตกได้มากกว่าคนปกตินะครับหรือนะ คุณแม่เนี่ยเคยมีประวัติในการผ่า เกี่ยวกับมดลูกมาก่อนเช่นมีการตัดเนื้องอกในมดลูกไมโอมาไลโอไมโอมาหรืออะไรก็แล้วแต่ยิ่งจะมีการตัดนะในระดับที่ รอบรอบที่แล้วเนี่ยตัวเนื้องอกในมดลูกเนี่ยอยู่ในชั้นลึกอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อแล้วเราต้องผ่าเข้าไปจนถึงชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวัง มากเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าก็จะมีโอกาสในการที่จะ ทำให้ เกิดภาวะมดลูกแตกได้มากกว่าคนปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอาการที่ปรากฏขึ้นมานะเช่นสมมุติมีอาการ ปวดท้องขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุปวดขึ้นมาทันทีเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นคำแนะนำเลยที่บอกว่าอย่าลังเลนะครับที่จะมาโรงพยาบาลทันทีเพื่อให้แพทย์เนี่ยได้มีการตรวจประเมินเพราะว่าแพทย์เนี่ยก็จะได้มีการตรวจอัลตราซาวด์ดูนะครับว่าตัวมดลูกเป็นยังไงตัวทารกในครรภ์เป็นยังไงหรือแม้กระทั่งมีการมาตรวจในเรื่องของตัว คลื่นไฟฟ้านะฮะเพื่อตรวจดูอัตราการเต้นหัวใจลักษณะ pattern การเต้นของหัวใจของเด็กนะครับของทารกในครรภ์ว่าตอนนี้เป็นยังไงอยู่เพราะว่าในกลุ่มพวกนี้ถ้าเกิดว่ามีภาวะสมองขาดเลือดหรือ hypoxemia เอ่อเขาเรียกว่าเป็นภาวะออกซิเจนในเลือดในร่างกายน้อยเนี่ยนะฮะก็จะได้ detect ได้ทันนะฮะตรวจเจอได้ทันนะครับก็จะได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับถัดมาก็จะเป็นภาวะอื่นที่จะเจอร่วมเช่นลูกดิ้นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าคุณแม่เริ่มมีภาวะกระสับกระส่ายความดันตกช็อกหน้ามืดเวียนหัวใจสั่นแบบนี้ครับก็จะเป็นสัญญาณและที่บ่งบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะอาจจะมีเรื่องของตัวมดลูกแตกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่เคยมีประวัติดังกล่าวนะฮะก็เป็นข้อแนะนำนะฮะที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็พึงระวังไว้นะครับว่า ตัวเราเองเนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกตินะฮะแล้วก็จำเป็นที่จะต้อง standby ตัวเองตลอดเวลานะฮะเมื่อเข้าสู่ภาวะท้องแก่นะฮะตั้งครรภ์เกิน สามสิบ สัปดาห์ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะ หมอเนี่ยก็จะสูตินรีแพทย์เนี่ยก็จะ ปรับระยะเวลา ของการมาฝากครรภ์แต่ละครั้งเนี่ยให้ถี่ขึ้นนะฮะเช่นเคย สี่ สัปดาห์ก็เป็น สอง สัปดาห์ พอช่วงใกล้ๆ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะปรับเป็น หนึ่ง สัปดาห์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญเลยเนี่ยนะครับสิ่งสิ่งสำคัญที่ ผมมองว่า หลายๆคนเนี่ยก็จะเกิดความเข้าใจผิดนะฮะผมเคยไปอ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเราพบว่าเรื่องของตัว ภาวะตั้งครรภ์เนี่ยนะหลายๆคนก็จะบอกว่า ภาวะ ปวดท้องจาก ภาวะมดลูกแตกเนี่ย กับปวดท้อง ที่จะคลอดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมเพราะว่าบางคนก็แบบเอ๊ะใช่ในอายุครรภ์สามเจ็ด สามแปดละนะครับ แล้วมันจะแยกยังไงล่ะว่าเนี่ยเป็นปวดท้องที่เป็นปวดท้องอยากจะคลอดบุตรอ่ะเออเป็นการปวดท้องคลอดอ่ะนะหรือเป็นการปวดท้องจากมดลูกแตกนะครับ เอ่อ คำอธิบายเนี่ยจากหมอสูตินรีแพทย์เนี่ยนะครับที่เขาบอกเนี่ย มันก็จะมีแพทเทิร์นของการปวดที่มีความแตกต่างกัน ในกลุ่มคนไข้ที่ เจ็บท้องครรภ์เนี่ยนะเจ็บครรภ์คลอดเนี่ยนะฮะที่เราอยากจะคลอดแล้วเนี่ยนะครับ การปวดเนี่ยมันจะเป็นการปวดเป็นจังหวะนะฮะคือไม่ได้ปวดตลอดเวลานะครับมันจะมาเป็นรอบๆนะฮะเวลาปวดก็จะปวดแถวๆบริเวณท้องน้อยเนี่ยนะครับปวดท้องเนี่ยนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันปวดเหมือนอะไรรัดๆบีบๆนะฮะ แล้วก็คลายๆเงี้ยออกมาเป็นจังหวะอาจจะทุก ช่วงแรกอาจจะทุกประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีก่อนแล้วก็มา สิบ นาที ห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปวดเป็นจังหวะในลักษณะแบบนี้ นี้ในประเด็นเรื่องของคนไข้ที่ปวดจากตัวภาวะ uterine rupture หรือว่าภาวะมดลูกแตกเนี่ยนะครับก็จะเป็นอาการที่ปวดท้องขึ้นมาทันทีแล้วปวดตลอดไม่มีช่วงหาย อาจจะมีอาการปวดเบาลงบ้างนะฮะในช่วงที่มดลูกแตกหมดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับแต่อาจจะเริ่มมีการเจ็บท้องเจ็บไปทั่วๆท้องจากการที่เลือดเนี่ยกระจายทั้งท้องแล้วก็ มีการระคายเคืองของเลือดในบริเวณช่องท้องหรือกระบังลมในลักษณะแบบนี้ก็จะมีอาการปวดแบบนั้นได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างที่ต้องแยกกัน นี้ในคำถามหลายๆคำถามเนี่ยก็มีคนถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ถ้า คนไข้เคย เอ่อ มีภาวะมดลูกแตกมาแล้วได้รับการเย็บซ่อมแซมมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีบุตรได้อีกแบบปลอดภัยเนี่ยเมื่อไหร่คำแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปดถึงยี่สิบสี่ เดือนนะฮะก็คือประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปีนะฮะก็จะค่อยมาพิจารณาเรื่องของการ ตั้งครรภ์ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นระยะที่ปลอดภัยกรณีที่เร็วกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของภาวะมดลูกฉีกขาดในตอนนั้นว่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ถัดมาเนี่ยก็มีคนถามว่าเอ๊ะแล้วคนที่เคยผ่าคลอดมาแล้วสมมุติผ่าคลอดมาแล้วสองครั้งเนี่ย นะหรือครั้งสองครั้งเนี่ยจำเป็นที่จะ เอ่อต้องผ่าคลอดในครั้งที่สามหรือไม่นะฮะคลอดเองทางมดลูกได้หรือเปล่าหรือเราเรียกว่า วี แบค นะฮะ วี แบค ก็คือเป็น vaginal birth after cesarean section เนี่ยนะครับก็คือเป็นการคลอดบุตรทางช่องคลอดหลังจากที่เคยมีประวัติผ่าคลอด ทางหน้าท้องมาแล้วเนี่ยนะฮะคำตอบคือจริงๆเนี่ยทำได้ฮะแต่ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วก็ต้องเฝ้าระวังเพราะว่าในกลุ่มนี้อย่างที่บอกนะครับช่วงที่มดลูกกำลังบีบตัวเพื่อคลอดคลอดบุตรเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่จะทำให้เกิดภาวะมดลูกแตกได้นะเนื่องจากมดลูกก็จะมีการบีบตัวอย่างรุนแรงนะฮะดังนั้นเนี่ยรอยปริฉีกขาดที่เราเคยเย็บซ่อมไปหรือเคยผ่าตัดมดลูกไปเนี่ยนะครับก็จะมีความเสี่ยงนะครับต่อการที่จะเกิดภาวะเนี่ยมดลูกแตกได้นะฮะดังนั้นเนี่ยถามว่าทำได้ไหมทำได้นะฮะแต่ว่าแล้วแต่สูตินรีแพทย์ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยบางคนส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าถ้าเคยผ่าคลอดมาแล้วเนี่ยก็จะแนะนำให้ให้ผ่าคลอดดีกว่าเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดภาวะฉุกเฉินนะฮะเช่น ต้องเอ่อกำลังคลอดบุตรอยู่กำลังเบ่งอยู่แล้วเกิดภาวะมดลูกแตกแล้วต้องเข็นไปห้องผ่าตัดเพื่อไปผ่าแบบฉุกเฉินทันทีอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่มากกว่านะครับก็คิดว่าจากเรื่องตรงนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะตอบนะฮะในเรื่องของประเด็นต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกแตกได้นะครับถ้าเกิดว่า ใครนะฮะที่เคยมีประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ การ ตั้งครรภ์แล้วมีภาวะมดลูกแตกนะครับหรือเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ เคยผ่าตัดคลอดมาก่อนนะหรือเคยผ่าตัดมดลูกมาก่อนแล้วคุณหมอก็ได้มีการแนะนำนะฮะว่าจะต้องมีวิธีการในการดูแลการปฏิบัติตัวยังไงในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยก็สามารถที่จะมาแชร์ในคอมเมนต์นะฮะให้กับทุกๆคนเนี่ยได้มาอ่านกันได้นะครับก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็แชร์นะฮะให้กับ คุณแม่นะทุกๆคนหรือว่าคนไหนเนี่ยที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปได้นะครับก็สำหรับผมนะครับก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ